ครับก็สวัสดีด้วยนะครับ พบกันอีกแล้วเนาะ วันนี้ผมก็เดินทางมาที่จังหวัดลพบุรีด้วยรถไฟอีกแล้ว กลับมาครั้งนี้ผมก็เลยเลือกที่จะ นั่งรถไฟมาแล้วก็ต่อวินมอเตอร์ไซค์มาที่วัดพระบาทวังน้ำพุนะครับ ก็เป็นวัดที่ขึ้นชื่อมากในจังหวัดลพบุรี ผมก็เลยลองเลือกมาดู ก็ วิวสวยมากบรรยากาศดีมาก แล้วก็ ว่าจะมาถ่ายรูปเล่นคนเดียวสัก หลายๆช็อตหลายๆ take นะครับ ที่เมืองละโว้ เดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าวันนี้นะครับ กับการถ่ายรูปคนเดียว ไป วิวสวยมาก อากาศดีมากเลย
ยามสายของวันผมอยู่ที่วัดพระบาทน้ำพุ ซึ่งตั้งอยู่ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี เป็นวัดที่ขึ้นชื่อมากในจังหวัดแห่งนี้ อีกทั้งวัดแห่งนี้ยังสร้างอยู่บนภูเขา จึงทำให้วัดแห่งนี้ได้รับความนิยมจากผู้คนเป็นจำนวนมาก ซึมซับกับบรรยากาศณวัดแห่งนี้ได้สักพักใหญ่ๆ ผมก็ลงจากเขาลูกนี้ แล้วลองโบกรถจากผู้คนที่ผ่านทางมา เข้าไปในตัวเมืองจังหวัดลพบุรี
เรียบร้อยครับ ถ่ายรูปคนเดียว เดี๋ยวผมจะ โบกรถเข้าไปในตัวเมืองกันดีกว่าว่า จะมีรถให้ผมโบกไหม
ตอนแรกผมก็นึกว่าจะได้โบกรถของผู้ที่ผ่านทางมา เข้าไปในตัวเมืองจังหวัดลพบุรี ประจวบเหมาะกับที่ผมเดินลงมาจากเขา แล้วพบกับพี่วินมอเตอร์ไซค์ที่มาส่งลูกค้าพอดี ผมจึงขอติดมอเตอร์ไซค์ของพี่วินไปด้วย เพื่อไปลงถนนใหญ่แล้วต่อรถสองแถวเข้าไปในตัวเมืองจังหวัดลพบุรี และเมื่อมาถึงถนนใหญ่แล้ว ผมก็เดินเร่ร่อนอยู่นานเพื่อรอรถสองแถว ก็มีคุณป้าเสื้อส้มที่เข้ามาถามไถ่กับคนแปลกหน้าอย่างผม ผมก็เลยตอบว่าจะเข้าไปในตัวเมือง คุณป้าก็ให้ผมซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เพื่อไปรอรถสองแถวที่ศาลาริมทาง และนี่ก็คงจะเป็นน้ำใจอันยิ่งใหญ่สำหรับคนแปลกหน้าต่างถิ่นอย่างผม และเมื่อยืนรอรถสองแถวได้มานานก็เป็นจังหวะที่ผมจะต้องรีบกระโดดขึ้นรถสองแถวทันที
ก็เข้ามาในตัวเมืองกันแล้ว เดี๋ยวหาอะไรเย็นๆกินก่อนดีกว่า ร้อนมากเลย
พักจนหายเหนื่อยที่คาเฟ่อเมซอนในย่านตัวเมือง แล้วผมก็เดินเท้าต่อมาที่วังนารายณ์ราชนิเวศ
ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ วังนารายณ์ราชนิเวศแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าช็อตนี้น่าจะเป็นช็อตที่แบบว่า น่าจะสวย มาระดับหนึ่งเลยละ ผมก็น่าจะ ลอง take เอาสัก take หนึ่ง run ไปตามความรู้สึกเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน
เมื่อถ่ายรูปกับสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเสร็จแล้ว ผมก็เดินเท้าต่อไปที่ 12 พระคลัง
ครับก็มาถึงจุดที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่สวยที่สุดแล้ว เดี๋ยวผมจะ ตั้งไว้สัก10 วิแล้วผมจะวิ่งเข้าไปในเฟรมวิดีโอนะ ว่าจะได้ภาพที่สวยหรือเปล่า โอเคก็คิดว่าน่าจะได้ ภาพที่สวยอยู่เนาะ กับการถ่ายรูปคนเดียวในแบบฉบับของผมนะ ร้อนมากจริง
การกลับมาที่นี่อีกครั้งทำให้ผมรู้สึกว่าเหมือนตัวเองได้กลับบ้าน บ้านที่เต็มไปด้วยผู้คนที่มีความเป็นกันเอง ที่มอบรอยยิ้มให้กับผมตลอดเวลา บวกกับลิงที่มีความซุกซนเป็นอย่างมาก จึงทำให้เมืองแห่งนี้เต็มไปด้วยความมีเสน่ห์ตลอดเวลา และทำให้ผมกลับมาเยี่ยมเยือนเมืองแห่งนี้อีกครั้ง
เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปคู่กับพระปรางค์สามยอดใน แบบฉบับของผมเนาะ โดยใช้กล้องแค่ตัวเดียว Canon 800D เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ถ้าผมตั้งกล้องแบบ ใกล้ๆตัวแล้วแบบน่าจะโดนลิงฉกไปนะ เดี๋ยวเราแบบสักเทคสองเทคแล้วก็ กลับกัน ไปที่สถานีรถไฟต่อ เดี๋ยวมาลุยกันเลย เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้สัก10 วิเหมือนเดิม แล้วก็กดสัก2ภาพนะครับ2ภาพ 19 8 ก็เดินออกมาจากศาลพระกาฬแล้ว เดี๋ยว ก็ใกล้จะ5 โมงเย็นแล้ว เดี๋ยวเราไปชิวๆที่วัดนครโกษากันดีกว่านะครับ ไปถ่ายรูปเล่น
วัดนครโกษานี้เป็นวัดที่ตั้งอยู่ใกล้กับศาลพระกาฬ และอยู่ทางตอนเหนือของสถานีรถไฟ ผมเดินแป๊บเดียวก็วนรอบแล้ว เดินชมวัดแห่งนี้เสร็จแล้ว ก็ได้เวลาที่ผมจะต้องเดินเท้ากลับไปยังสถานีรถไฟ
ครับและนี่ก็เป็นการ เที่ยวชิวๆถ่ายรูปชิวๆคนเดียวในแบบฉบับของผมนะครับ แล้วเจอกันทริปต่อไปนะ แดดนี่แรงมากเลยอ่ะ นึกบอกว่าพายุจะเข้าเนาะไม่เห็นเข้าเลย ไม่เห็นแบบว่าได้ตากฝนเลย